สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับกรุงเทพมหานคร เสนอละครชุด มหานครแห่งความปลอดภัย
ตอนรู้ทันแผ่นดินไหว รับมือได้เมื่อภัยมา
พี่ทันข่าวแผ่นดินไหวช่วงหลังๆเนี้ยที่ว่าแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่จะมีผลกระทบอะไรกับพวกเราไหมคะ
พี่ว่าวันนี้เราควรรู้จักและทำความเข้าใจเกี่ยวกับแผ่นดินไหวกันให้มากขึ้น แผ่นเปลือกโลกอะเหมือนจิ๊กซอว์ วันหนึ่งอะจะเคลื่อนที่หลายๆเซนติเมตรมันจะชนกันได้ และการเกิดแผ่นดินไหวที่รุนแรงอะมักเกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก พี่ถึงได้บอกไงว่าเราควรรู้จักและทำความเข้าใจเกี่ยวกับแผ่นดินไหวกันให้มากขึ้น
เออช่วยด้วย ช่วยด้วย แผ่นดินไหวช่วยด้วยเออเออช่วยด้วย แผ่นดินไหว
แพรทำอะไรน่ะ
พอดีว่าผมอะซ้อมรับมือกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวเอาไว้ล่วงหน้าครับพี่ เผื่อถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆอะนะ จะได้ไม่ต้องตกใจไง
เฮ้ยช่วยด้วยแผ่นดินไหวช่วยด้วย
ปัจจัยที่อาจทำให้กรุงเทพเผชิญกับความเสี่ยงแผ่นดินไหว เช่น ที่รอยเลื่อนศรีสวัสดิ์และรอยเลื่อนด่านเจดีย์สามองค์ในจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ สองร้อย กิโลเมตร เคยเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง ห้าจุดเจ็ด ริกเตอร์ เนื่องจากกลุ่มรอยเลื่อนขนาดใหญ่ และมีการสะสมพลังงานสูง สามารถทำให้เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ได้ สภาพดินอ่อนก็สามารถขยายความรุนแรงของคลื่นแผ่นดินไหวได้ สองถึงสาม เท่า และอาจเปลี่ยนแปลงการสั่นไหวของพื้นดินไปสั่นพ้องกับอาคารบางแห่งทำให้เกิดแรงสั่นไหวเพิ่มขึ้น และอาจก่อให้เกิดความสูญเสียอย่างมหาศาลได้
สายด่วนสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรุงเทพมหานคร อัคคีภัย อุบัติภัย เรียกใช้ หนึ่งเก้าเก้า